สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ในวันนี้นะครับก็เผอิญนะครับ ช่องของผมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมอยากจะเรียนกับแฟนๆ YouTube นะครับว่าผมเคยสังกัดกับ Online Station นะครับ ซึ่งก็มีผู้ร่วมงานที่ดีนะครับ ตลอด 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมต้องขอบคุณนะครับ Online Station นะครับ ที่ได้ให้โอกาสนะครับในการทำงานร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะน้องเปน้องส้ม แล้วก็น้องซันนะครับ แล้วก็ทีมงานอีกหลาย ๆ คนนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้สังกัด Online Station แล้วนะครับ ก็จะกลับมาในรูปแบบของตัวเองเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยเนาะเดี๋ยวพวกไฮไลท์พรีเมียร์ลีกนะครับในช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์เนี่ยจะต้องลบออกนะครับ เพราะว่าจะไม่สามารถนำเสนอได้อีกแล้วนะครับ ก็จะไม่ได้สังกัด True Vision เหมือนเก่าแล้วนั่นเองนะครับ ก็ผมต้องขอบคุณนะ ผมต้องขอบคุณ Online Station มาณโอกาสนี้นะครับ ก็ร่วมงานกัน 1 ปีเท่านั้นนะครับ ก็กลับมาเรื่องนะครับ เรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ เมื่อคืนนี้ผม สัญญากับแฟนๆไว้นะครับโอ้โหแต่ไม่ไหวจริงๆเนาะเมื่อคืนง่วงง่วงมากนะครับ เช้าวันนี้ก็ชาร์จแบตเต็มอิ่มนะครับ แบบปื๊ดเดียวตื่นเลยนะครับ เช้าวันนี้นะครับ เรื่องราวของการย้ายทีมเนี่ย ผมสัญญากับแฟนปารีสอยู่หนึ่งคนนะ ว่าจะตามข่าวของซาวิกให้ เดี๋ยวเป็นข่าวแรกเลยนะครับว่าปารีสเอาซาวิกไหม แต่ที่แน่ๆเนี่ยเนย์มาร์เนี่ย ติดไวรัสโคโรนาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผลการ test วันนี้ไม่มีเชื้อแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเซลคิโอเลกุลอนนะครับ เมื่อคืนนี้ผมสัญญากับแฟนแมนยูไว้นะครับ ไฟเขียวแค่นั้นเอง ไฟเขียวแล้วนะมาดริดนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวผม เจาะรายละเอียดของข่าวให้นะครับ ส่วนเรื่องราวการเสริมทัพของสเปอร์ครับ แฟนสเปอร์ถามผมไว้นะครับ เมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมาโชเซ่ มูรินโญ่ สัญญาครับ เสริมสไตรเกอร์อีกหนึ่งคนช่วยแฮร์รี่เคนนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเชลซี เรื่องราวของอาร์เซนอลกับลากาแซกเป็นยังไงต่อนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ จัดเต็มนะครับ ข่าวที่1นะครับ ผมเริ่มต้นตามสัญญานะครับ แฟนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ซาวิกนะครับดิวนี้นะครับซาวิกมิลินโควิชซาวิกนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยยื่นข้อเสนอนะครับ54 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับซาวิกนะครับ ปรากฏว่านะครับดิวนี้นะครับ ลาซิโอปฏิเสธนะครับเพราะว่าซาวิกเนี่ยถือว่าเป็นกัปตันทีมคนสำคัญของทีมลาซิโอไม่ต้องการเสียซาวิกไปนะครับถึงแม้ว่าจะสัญญากับซาวิกไว้ว่าถ้ามีสโมสรใหญ่ยื่นข้อเสนอมาต้องรับนะครับแต่ปรากฏว่าเงิน54ล้านปอนด์ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยื่นข้อเสนอมาแต่มันน้อยเกินไปนะครับค่าตัวของซาวิกเนี่ยใครก็ทราบว่าใกล้แตะ100ล้านปอนด์ปารีสไม่ขยายเงินเพิ่มนะครับฉะนั้นดีลนี้นะครับซาวิกกับปารีสจบไปอย่างเป็นทางการนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเนย์มาร์นะครับผมเอาเรื่องของปารีสเพิ่มก่อนเลยนะ เนย์มาร์นะครับเช้าวันนี้นี่ก็น่าจะ happy เนาะกับการเคลียร์เรื่องของโคโรนาไวรัสนะครับก่อนหน้านี้นะครับการตรวจเนี่ย เนย์มาร์เนี่ยปรากฏว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับแล้วก็พักนะครับวันนี้เช้าวันนี้นะครับก็มาตรวจแล้วก็ปลอดเชื้อแล้วนะครับเนย์มาร์ก็จะลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก่อนหน้านี้เองเนี่ยเจ้าตัวเองนะครับปฏิเสธแบบชัดเจนนะครับว่าเขามีความสุขกับปารีสแซงต์แชร์แมงมากๆนะครับก็ การระบาดของไวรัสโคโรนานี่ไม่ใช่เฉพาะเนย์มาร์นะครับเอ็มบัปเป้เวรัตติ มาโรอิคาดีเคเลอร์นาวาสมาคิตอส ดิมาเลีย ติดหมดเลยนะครับ <coughs> นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ติดหมดเลยนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเนย์มาร์ปลอดเชื้อแล้วจะลงซ้อมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกันต่อนะครับเรื่องราวของเซร์คิโอ เลกูลอนนะครับล่าสุดนะครับผมอัปเดตให้กับแฟนแมนยูแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเตรียมเฮได้เลยนะครับ ซีนีซีดานะครับไฟเขียวแล้วนะครับให้เซร์คิโอ เลกูลอนนะครับสามารถย้ายทีมได้เลยนะครับซึ่งในเวลานี้เองเนี่ยสเปอร์แมนยูนะครับรอเซ็นสัญญาอยู่นะครับตอนนี้นะครับเมื่อซีดานไฟเขียวในเช้าวันนี้นะครับนั่นก็หมายความว่า โอกาสที่แมนยูเนี่ยจะเซ็นสัญญากับเซคิโอ เลกูลอนในราคา25ล้านปอนด์นะครับมีโอกาสสูงที่สุดนะครับก็ ผมใช้คำว่ารอ Official อย่างเป็นทางการนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกเรตเบลกันบ้างนะครับเรื่องราวของแกเรตเบลในเช้าวันนี้เนี่ย จะ จ่ายเงินนะครับมาดริดนะครับจ่ายเงินเลย60ล้านปอนด์เคลียร์เบลไปเลยนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่า มาดริดใช้คำว่าฉีกสัญญา แต่การฉีกสัญญามูลค่า2ปีของเบลเนี่ยต้องใช้เงินสูงถึง60ล้านปอนด์นะครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับว่า ไม่มีข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์ตามที่ตกเป็นข่าวไปนั่นก็หมายความว่า มาดริดต้องเสียเงินให้เบลนะครับ60 ล้านปอนด์ตลอดสัญญา 2 ปีเพื่อเคลียร์เบลเลยนะครับก็รอดูกันนะครับว่ามาดริดจะฉีกในช่วงเวลาไหนนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมาดริดเสียเงิน60 ล้านปอนด์แน่นอนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดูอาโด คาวานิงกากันนะครับวันนี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็จะมีแผนว่าจะจ่ายเงินล่วงหน้านะครับ55 ล้านปอนด์ให้กับต้นสังกัดของคาวานิงกาไว้นะครับคือตามรายงานในตอนนี้เองเนี่ย การที่จะเคลียร์แกเรตเบลออกไปนะครับก็จะเสริมคาวานิงกาเข้ามาทันทีนะครับก็รอดูความเป็นได้ของดิวแกเรตเบลก่อนนะครับ คาวานิงกาเป็นนักเตะวัย 17 ปีที่เป็นเพชรเม็ดงามของเรอัลมาดริดต้องการตัวนะครับก็รอดูกันนะครับว่าเคลียร์เบลแล้วจะเซ็นกับคาวานิงกาเลยหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันต่อนะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์นะครับที่จะสวมเสื้อหมายเลข 7 แทนฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกรีซมันน์สวมหมายเลข 17 นะครับแล้วก็ ในฤดูกาลนี้เนี่ยบาร์เซโลนาจะให้สวมเสื้อหมายเลข 7 นะครับนั่นก็หมายความว่าฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับที่กลับไปกับสโมสรเนี่ยจะต้องสวมเสื้อหมายเลข 14 นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ การย้ายทีมของบาร์เซโลนานะครับก็จะมีผู้เล่นทั้งหมดนะครับในสื่อบอกไว้ 12 คนในการย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับคนที่1นะครับก็จะเป็น นับหลุยส์ซัวเรสไปแล้วนะครับหลุยส์ซัวเรสอันโตโรวิลดาวซามูเอลเอมติตี้ฮวนแคตาริโบนะครับมาตินบริชไวท์นะครับเนลสันเซมาโดลาฟินยาจูเนียร์ฟิโปมาริดานะครับแล้วก็อีก2คนนี่ใครเนี่ยมุซาวาเก้นะครับแล้วก็อาจจะเป็น ใครเนี่ย ออโร บุสเกตผมไม่รู้จักเหมือนกันนะน่าจะเป็นน้องของเซร์คิโอบุสเกตหรือเปล่านะครับชื่อว่าอาโรนะครับบุสเกต12 คนนะครับไม่มีเลโอเนลเมสซี่อยู่แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับบาร์เซโลนาจะเปลี่ยนแปลงทีมนะครับก็ตามนั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบาร์เซโลนากันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของการยืมตัวเฮกเตอร์เบเยรินก่อนนะครับข้อเสนอ25ล้านปอนด์ถึง35ล้านปอนด์นั้นเนี่ยดูเหมือนว่านะครับอาร์เซนอลเนี่ยไม่โอเคนะเพราะว่ามันน้อยไปนะครับแต่สัญญาของเบเยรินเนี่ยเหลือ3ปีกับอาร์เซนอลนะครับเบเยรินเองเนี่ยก็ต้องการมาเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับฉะนั้น เพราะว่าเนลสันเซเมโดจะถูกขายไงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอฉะนั้น ดีลนี้นะครับของเฮกเตอร์เบเยรินเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในลักษณะของการยืมตัวก่อนแล้วก็เซ็นสัญญาอีกทีหนึ่งนะครับก็รอดูกันสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าในสื่อบอกไว้ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าเขาเคลียร์เซมาโดได้เนี่ยอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งในการเซ็นสัญญากับเบเยรินหรือไม่ก็ยืมตัวก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีเมอร์สันนะครับกับเมมฟิสเดปายในการแลกตัวนะครับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับอาจจะใช้อีเมอร์สันเป็นข้อต่อรองในการที่จะดึงตัวเมมฟิสเดปายผมก็แปลกใจนะว่าจะเซ็นกับเดปายตั้งนานแล้วแต่ยังนะครับคือเดปายในสัญญาเหลือประมาณ 4-5 เดือนนะครับมันมีวิธีเหมือนกับดีลของอาคันทาร่านั่นแหละนะครับก็ตามรายงานนะครับบาร์เซโลนาจะเจรจากับโอลิมปิกลียงใหม่นะครับเพื่อให้เงินการจ่ายมันน้อยลงไปนะครับฉะนั้นเมมฟิสเดปายกับบาร์เซโลนาดีลนี้ยังไม่จบนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสทูเคิลกันนะครับล่าสุดนะครับ ในดีลของมาเตโอกูดูซี่นะครับเกิดขึ้นได้ยากแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยบอกนะครับว่า ดีลนี้จะไม่เกิดขึ้นคือปารีสไม่ต้องการเกนดูซี่อ่ะนะครับก็ตรงๆตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของคาเรมเบนเซม่านะครับล่าสุดนะครับประธานของสโมสรโอลิมปิกลียงนะครับก็ต้องการดึงคาเรมเบนเซม่านะครับกลับมาเล่นให้กับสโมสรโอลิมปิกลียงนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับเบนเซม่านะครับเล่นให้กับเรอัลมาดริดทุกรายการนะครับยิงไปทั้งหมด249 ประตูจากการลงสนาม513 นัดให้กับเรอัลมาดริดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเช้าวันนี้นะครับผมเริ่มต้นเมื่อคืนนี้นะครับดีลของดาวรุ่งนะครับที่ยิง600 ประตูนะครับของแมนซิตี้อ่ะอันนั้นนะปิดไปแล้วนะครับคราวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของอเล็กซ์เทเลสกันนะครับเมื่อ5ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับว่าดีลนี้อัปเดตยังไงนะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะ ประสบความสำเร็จนะครับในการปิดดีลของอเล็กซ์เทเลสนะครับคือมันมีในสื่อบอกไว้ว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยครับที่จะปิดดีลของอเล็กซ์เทเลสและก็เซลคิโอเรกุรอนนะครับซึ่งได้รับไฟเขียวจากเรอัลมาดริดแล้วนะครับตามรายงานนะครับว่านอกจากที่จะต้อง official อย่างเป็นทางการนะครับยังมีวูฟแฮมตันเนี่ยที่ได้ยื่นดีลของอเล็กซ์เทเลสด้วยเช่นกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เป็นทีมเดียวนะแต่ดูเหมือนว่าแนวโน้มจากสื่อต่างประเทศนะครับอโบล่ายืนยันว่าวูฟก็ยื่นฉะนั้น ดีลของอเล็กซ์เทเลสครับ รอ official อย่างเป็นทางการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการปิดดีลนี้นะครับสื่อบอกไว้ว่าปิดได้อะแต่ผมรอ official แค่นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดจิ โซตอนนะครับซอตาน่านะครับเดจิซอตาน่านะครับตอนนี้เองเนี่ยก็ปฏิเสธข้อเสนอฉบับใหม่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องย้ายออกจากแมนยูไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับเป็นนักเตะดาวรุ่งวัย 17 ปีนะครับก็ อาจจะ ยังไงอะต้องการที่จะไปลงเล่นกับสโมสรอื่นนะครับก็ว่ากันไปนะครับสำหรับดีลของดาจิโซตาน่านะครับซึ่งปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคาเซ่โซนี่นะครับคาเซ่โซนี่เนี่ยเป็นโค้ชฟุตบอลหญิงนะครับก็มันยังไงอะ บอกว่าจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่2คนนะครับ2คนนี่ใช่เพสเตนเพรส กับ อาริเซียหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพอดีผมไม่มีข้อมูลของฟุตบอลหญิงเลยนะครับแค่บอกว่าจะเซ็นสัญญา2คนอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟร็ดนะครับเฟร็ดนี่ตอนนี้นะครับก็ยกเลิกการย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของซัมเมอร์นี้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเฟร็ดเองเนี่ยตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรกาลาตาสลายและโรม่านะครับแล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเจ้าตัวยืนยันนะครับว่าจะไม่ย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับล่าสุดเช้านี้ดีลของคูลิบารีชัดเจนนะครับว่าการที่ส่ง โอเร็กซินชินโก้นะครับเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับคูลิบารีนะครับตอนนี้ดีลนี้ไม่สำเร็จนะครับซินเชนโก้มีสัญญา4ปีกับแมนซิตี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือดีลของคูลิบารีเนี่ยไม่สำเร็จเพราะประธานสโมสรนาโปลีนะครับ เขาบอกว่าเขาเห็นผลว่าดีลนี้จะยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยประธานสโมสรก็อ้างว่าเขาป่วยติดไวรัสโคโรนาอยู่นะครับก็มันเป็นเหตุเป็นผลยังไงเนี่ยผมงงจริงนะครับคือเอาตรงเนาะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแค่นั้นเองนะครับก็ดีลของคูลิบารีกับแมนซิตี้ก็จบไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไวนาดุมกันนะครับก็การพูดคุยเชิงบวกก็ผมบอกไปแล้วเนาะคล็อปจะส่งเป็น11ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้นะครับลิเวอร์พูลจะแข่งขัน 5 ทุ่มครึ่งนะครับก็ติดตามได้นะครับก็ดูถ่ายทอดสดเอานะครับก็ประมาณนี้นะครับไวนาดุมจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่สัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับก็ดูแล้วคล็อปจะต่อนี่แหละนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮัสเซม AUR กันนะครับฮัสเซม AUR นะครับเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับในซัมเมอร์นี้นะครับทุกคนทราบนะครับว่าอาร์เซนอลต้องทุ่มเงินสูงถึง60ล้านยูโรหรือประมาณ 55.4 ล้านปอนด์นะครับก็ตามรายงานจาก ESPN เนี่ยกำลังเคลียร์เอกสารกันอยู่นะครับว่าเอายังไงนะครับแล้วก็อาร์เตต้านะครับกำลังรอนะครับคำยืนยันจากเอดูผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคนะครับที่กำลังเจรจากับโอลิมปิกลียงอยู่นะครับฉะนั้นดีลของอาร์เซมเอวานะครับแฟนอาร์เซนอลตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะมีพ่วงสำหรับมาเตโอ กูดูซี่ไปอยู่กับลียงด้วยเช่นกันนะครับก็คือ น่าจะ happy อ่ะเอาแบบตรงๆตามนี้นะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซงลากาแซกกันนะครับล่าสุดนะครับกองหน้าของอาร์เซนอลคนนี้นะครับก็ได้เปิดใจแล้วนะครับจะอยู่กับสโมสรอาร์เซนอลต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลกำลังคึกคักในการเสริมทัพอย่างฮัสเซมเอดูอามาเสริมนะครับลากาแซกให้สัมภาษณ์กับเลอกิฟส์ครับว่าถ้าถามว่าผมจะออกจาก อาร์เซนอลไปอยู่กับแอตมาดริดไหมนะครับอาร์เซนอลไม่ได้มีจุดยืนที่จะขายผมออกไปนะครับเขาจะไม่ไปอยู่กับแอตมาดริดนะครับและก็จะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปด้วยสัญญา 5 ปีที่เหลืออยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเหลือ 2 ปีนะครับก็ตามนี้นะครับ แล้วมาต่อกันที่สัญญาฉบับใหม่ของเอเมริกโอบาเมยองนะครับ คือผมไม่เห็น official อย่างเป็นทางการนะแต่สื่อบอกไว้ว่าเซ็น 3 ปีนะครับโอบาเมยองก็ happy นะครับกับเงิน 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คือเอาตรงๆเลย โอบาเมยองรับทรัพย์อะนะครับแล้วก็น่าจะ happy กับเพื่อนๆอย่างวิลเลียนแล้วก็อีกหลายๆคนที่กำลังจะย้ายเข้ามานะครับก็ดูแล้วสัญญา 3 ปีนะครับสำหรับโอบาเมยองรอ Official อย่างเป็นทางการนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอชลีย์มิเลนไนกันนะครับล่าสุดในตอนนี้เนี่ยยังคงคิดที่จะออกจากอาร์เซนอลเหมือนเดิมนะครับความประทับใจนะครับในเกม Charity Shield ในฟอร์มของมิเลนไนเนี่ยทำให้หลายๆทีมนะครับการันตีตำแหน่งตัวจริงให้ มันเป็นเหตุผลเหมือนกันนะถ้ายักษ์ใหญ่จะเซ็นสัญญานะครับตามรายงานจาก Daily Mail นะครับว่ามิเลนไนเนี่ย พิจารณาย้ายออกอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีหลายสโมสรยื่นข้อเสนอให้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันนะว่าวูฟ นิวคาสเซิล แล้วก็สเปอร์ที่ต้องการตัว จะเลือกใครนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอมิลิโน มาร์ติเนสกันนะครับล่าสุดนะครับตกลงรายละเอียดกับสโมสรแอสตันวิลล่าได้เรียบร้อยนะครับเขาจะย้ายไปร่วมทีมแอสตันวิลล่านะครับมาร์ติเนสเนี่ยตามรายงานจาก The Independent นะครับว่า อาจจะเซ็นสัญญา 4 ปีนะครับกับแอสตันวิลล่ารับค่าเหนื่อย 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็อันนี้ผมรอ Official อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับ ได้เอดูรัดเมนดี้แล้วนะ ตอนนี้จะเอาดีแคไลส์อีกคนครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศเมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เชลซีเนี่ยจัดการดีลของเอดูรัดเมนดี้เสร็จนะครับตอนนี้กำลังเจรจากับดีแคไรส์นะครับกองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่นะครับ ดูแล้วนะครับเชลซีแตะ300 ล้านปอนด์แน่นอนในการใช้เงินซื้อนักเตะนะครับนั่นก็หมายความว่าต้องขายใครออกไปบ้างนะครับก็ตามนี้นะครับรอให้ยื่นอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลอสบาร์เล่กันนะครับเชลซีนะครับก็เสนอลอสบาร์เล่นะครับในการ แลกเปลี่ยนกับดีแคร์ไรส์ครับดูเหมือนว่านะครับ ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับนอกจากจะให้ลอสบาร์เล่แล้วยังต้องแถมเงินอีก40ล้านปอนด์นะครับฉะนั้นดีลนี้ จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับรอสโมสรเชลซีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแหล่งข่าวออกมาว่าแลมพาร์ดเนี่ยยังไงก็จะเอาดีแคร์ไรส์ให้ได้นะครับมาเป็น playmaker นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็คริสเตนเซนแล้วก็ บาโลบอสโซวิกกันนะครับล่าสุดนะครับเชลซีนะครับปฏิเสธนะครับข้อแลกเปลี่ยนเอ็นโกโลกองเต้นะครับรวมถึงคริสเตนเซนนะครับเพื่อแลกตัวกับมาเซโลโบโซวิกนะครับตามรายงานนะครับว่าสโมสรอินเตอร์มิลานเองเนี่ยต้องการเอ็นโกโลกองเต้โดยการที่จะแลกกับบอสโซวิกนะครับก็รวมถึงเอาคริสเตนเซนมาด้วยนะครับเหมือน2แลก1แต่ดูแล้วนะครับอันโตนิโอคอนเต้นี่ทำธุรกิจฉลาดนะครับเชลซีไม่เอาด้วยนะครับ แล้วมาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับเริ่มต้นจากโชเซ่มูรินโญ่นะครับ ยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะเสริมสไตรเกอร์เพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือแฮร์รี่เคนนะครับโชเซ่มูรินโญ่นะครับตกเป็นข่าวว่าต้องการสไตรเกอร์แบบแฮร์รี่เคนมากๆนะครับแล้วต้องเสริมให้ได้นะครับในเวลานี้เองเนี่ยประเด็นของมูรินโญ่เนี่ยได้มีการออกมาพูดนะครับว่า กองหน้าของสเปอร์เนี่ยที่เสริมจะต้องเป็นกองหน้าที่น่ากลัวนะครับและนักเตะที่ตกอยู่ในข่ายในเวลานี้เนี่ยคือมูรินโญ่เนี่ยพูดหลากหลายมากเลยนะครับในบทสัมภาษณ์นี้ผมขออนุญาตตอบสั้นๆว่า นักเตะที่เข้าข่ายนะครับว่ามูรินโญ่จะดึงมาเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้านะครับก็คือทรอยดิเน่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นอัคคาดิอุสมิลลิกนะครับก็จะเป็น2คนนี้เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะยื่นข้อเสนอที่เท่าไหร่เนี่ยถ้าพูดถึงมิลลิกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 32.5 ล้านปอนด์นะครับส่วนถ้าเป็นทรอยดิเน่เนี่ยทรอยดิเน่นี่ผมจำราคาไม่ได้น่าจะอยู่ประมาณที่ 20-30 ล้านปอนด์นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็สเปอร์เนี่ย จะได้กองหน้าตัวใหม่หรือเปล่าอยู่ที่โชเซ่มูรินโญ่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันต่อนะครับสเปอร์นะครับได้ยื่นข้อเสนอนะครับเซ็นสัญญากับแพสสันดาก้านะครับกองหน้าของเรดบูลซาบวกนะครับตามรายงานจาก The Standard นะครับก็มีการยื่นข้อเสนอนี้จริงนะครับแล้วก็สโมสรเรดบูลซาบูนะครับก็ออกมาปฏิเสธดาก้าเรียบร้อยนะครับไม่ขายให้นะครับดาก้ามีสัญญาอยู่กับเรดบูลซาบุกถึง4 ปีด้วยกันนะครับจะไม่ขายดาวรุ่งคนนี้ให้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของเอเบชีเอลเซ่นะครับซึ่งเป็นนักเตะตัวรุกที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่มานะครับก็ตอนนี้นะครับในดีลของวิลเฟรดซาฮาเนี่ยรอยฮัสสันยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะไม่ขายวิลเฟรดซาฮาออกไปนะครับจะเก็บนักเตะคนสำคัญนี้ไว้กับทีมเหมือนเดิมนะครับนั่นก็หมายความว่าคริสตัลพาเลซนะครับยังคงเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับ ชัดเจนนะครับดีลของซาวิกนะครับปารีสยุติไปแล้วนะครับไม่เพิ่มข้อเสนอ ดีลของเซลคิโอเลกูรอนนะครับน่าจะแฮปปี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซีดินซีดานไฟเขียวแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าเซลคิโอเลกิลอนอาจจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพของอเล็กเทเลสกับแมนยูมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแมนยูอาจจะปิด2ดีลเลยก็ได้เรื่องราวของเชลซีต้องการดีแคไรส์นะครับอเล็กซงลากาแซกจะอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปฉะนั้นความเข้มข้นของสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับยังคงมีเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกกลับมาแข่งขัน 6:30 นเราต้องรอดูกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ